สวัสดีนะ อันนี้น่าจะเป็นคลิปนอก stream นะที่ผมอัด เพราะว่ามันมีเหตุด่วนบางอย่างก็คือ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาอยากให้ผมลองทำแนวนี้ดู ซึ่งผมลองคุยกับ 92 แต่ผมบอกผมไม่อยากลองแต่ว่าโอเค ลองดูก็ได้นะ คือจะมาพูดถึงเรื่องกรณีเกี่ยวกับอ่าสตรีมเมอร์คนหนึ่งนะที่ชื่อว่าลิฟซี่เนี่ยที่เขาโดนกล่าวหาว่าใช้โปรแกรมช่วยเล่น และทีนี้เนี่ยมันมีหลักฐานใหม่ออกมา โอเคเดี๋ยวเท้าความก่อนว่าเกิดอะไรขึ้น มันมีเกมเกมหนึ่งโผล่ออกมานะ ชื่อว่า Battlefield หก เป็นเกมที่ยิงๆนั่นแหละ เป็นเกมแนวสงครามอยู่ใน Steam แล้วไอ้เกมเนี่ยมันก็เปิดให้คนเข้าไปทดลองเล่นกันฟรีๆ แล้วตอนที่เขากำลังทดลองเล่นเนี่ย มันก็มีคนนิสัยไม่ดี ใช้โปรแกรมช่วยเล่นในการมองทะลุกำแพง หรือว่าทำให้ยิงแม่นขึ้นประมาณนี้ ซึ่งมีคนหนึ่งที่เป็นสตรีมเมอร์นามว่า Lipsley เขาเป็น VTuber นะ VTuber ก็อารมณ์ประมาณว่าคนที่อยากจะ stream เกม แต่ว่าอยากจะใช้ตัวละครสองมิติในการ entertain คนดูประมาณนี้ อ่า ก็จะเป็นลิปลี่นะ เป็นอ่าเป็นคนหูแมวนะ
By his friend Shimmy.
นี่
Bot that you'd have.
คนหูแมว ซึ่ง
And that he only used
อ่า มันมีประเด็นอีกอย่างหนึ่งก็คือลิปลี่เนี่ยเป็นไอตัวตัวละครของเขาอ่ะ มันคือตัวละคร สอง ดี ที่เป็นผู้หญิงหูแมว แต่ตัวจริงของเขาอ่ะเป็นเสียงผู้ชาย ซึ่งนั่นก็คือเป็น transgender หรือว่าเป็นคนแปลงเพศนั่นเอง
Not supportive
ประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะเปิดอันนี้ให้ดูนะ
Videos.
อ่า อันนี้ก็จะเป็นของลิปลี่นะ ซึ่งทำไมผมถึงมาทำคลิปนี้ใช่ไหม เดี๋ยวผมให้ดูหน้าลิปลี่ก่อนนะ นี่
I've seen a lot of opinions about Riot C S recently.
อันนี้ คือ อันนี้คือหน้าลิปลี่นะ ก็คือเป็นสตรีมเมอร์ที่โดนกล่าวหาว่าใช้โปร ซึ่งไอ้ไอ้คลิปที่เขายิงเนี่ย มันก็ค่อนข้างที่จะสำหรับผมนะ ย้ำว่าสำหรับผมนะ อันนี้แล้วแต่คนนะสำหรับผม ผมว่ามันก็ค่อนข้างเหนือมนุษย์จริงๆ ซึ่งหลายๆคนในโซเชียลมีเดียก็ต่างบอกมาว่า โกงกับอีกฝั่ง ก็บอกว่าไม่โกง ซึ่งตอนนั้นอ่ะ มันยังหาข้อสรุปไม่ได้ ผมก็เลยไม่ได้สนใจ ผมเอาเรื่องนี้ไปบอก 92 แล้ว 92 รู้สึกเหมือน เหมือนเขาจะเป็นอะไรไม่รู้ เขาอยากทำเรื่องนี้ จนกระทั่งคลิปนี้มาถึงครับ Call of Shame สรุปเนื้อหาของคลิปนี้ คนนี้เนี่ย เขาเป็น YouTube ที่จะเปิดโปงช่องที่ใช้โปรแกรมโกง ก็คือเปิดโปงสตรีมเมอร์ที่ใช้โปรแกรมโกง แล้วทีนี้เนี่ยเขาเนี่ยได้มาเล่นไอเล่นประเด็นเกี่ยว กับลิปลี่ว่าไอลิปลี่เนี่ยมันโกงจริง
And I'll
โดยที่เขาอ่ะก็ได้ทำการอารมณ์ประมาณว่าขุดว่าลิปลี่เนี่ยเป็นใคร แล้วก็ไปเจอคนคนหนึ่งก็คือเป็นเพื่อนของเขาชื่อว่าเชอ น่าจะชื่อนี่ชื่อชิมมี่ และชิมมี่เนี่ยเขาก็สงสัยว่าชิมมี่คือใคร เขาก็เลยไปสืบดู แล้วรู้ว่าชิมมี่อ่ะอยู่ในทีม เหมือนเป็นทีม ผมไม่แน่ใจว่าเป็นน่าจะเป็นทีม e-sport ชื่อว่าทีม อี เอ็กซ์ อี ทีมนี้เนี่ยเป็นทีมที่รับชิมมี่กับเอ่อลิปลี่เข้าไปประมาณนั้น ซึ่งไอตัวทีม อี เอ็กซ์ อี อ่ะก็มาประกาศว่าไอคนชื่อชิมมี่อ่ะที่เป็นเพื่อนลิปลี่อ่ะมีการใช้โปรแกรม Soft Aim ในการ hacking ประมาณนี้ ซึ่งหลังจากเนี้ยมันจะประเด็นเขาจะพูดประมาณว่า โอเค ในทีมเนี่ยมันมีแต่คนโกงชิมมี่แล้วก็หลายๆคนในทีมอ่ะใช้โปรแล้วเขาก็เลยพูดประเด็นว่า เอ้ย มันจะเป็นไปได้ไหมว่าถ้าทุกคนใช้โปรแล้วริบลี่จะโปรไหมอ่า อันนี้ก็เป็นประกาศของทีม อี เอ็กซ์ อี นะว่าเออเราถอดชิมมี่ออกจากทีมเราแล้ว เพราะว่าทีมไอตัวของทีมชิมมี่เนี่ยใช้ soft aim ส่วน soft aim คืออะไร มันจะประมาณว่า อ่าไอ aimbot ปกติ ถ้าเราหันไปทางไหน เมาส์จะหันทันที ส่วน soft aim เราจะต้องกดยิงก่อนเท่านั้น มันถึงจะหัน เข้าใจไหม ประมาณว่าหันทันทีกับยิงก่อนแล้วมันค่อยหัน อารมณ์เหมือนทำให้เนียนในการใช้โปรแกรมช่วยเล่นง่ายขึ้น
He was used.
อ่า
He
อันนี้ก็อ่ะอีกเหตุผลหนึ่งชิมมี่เนี่ยเขาก็กล่าวว่าไอ้ที่เขาใช้โปรอ่ะเขาใช้เพื่อเอามาทำคลิปโดยเฉพาะ คือเขาไม่ได้ใช้ในชีวิตประจำวัน เขาใช้แค่ตอนที่เขาจะทำคลิปแบบคลิปเทพๆในการยิง ห้าหก ตัวในครั้งเดียวประมาณนี้ ประมาณนี้ นะ
As I mentioned earlier, soft aim works when a cheater initially misses the target.
นี่ อ่านี่เขาพูดเลยว่า soft aim อ่ะจะทำงานก็ต่อเมื่อมันพลาด ก็คือกดยิงแล้วยิงไม่โดนแล้วตัวไอตัวโปรแกรมช่วยเล่นเนี่ยมันจะสะบัดเข้าหาตัวให้ แต่ถ้าเป็น hack ปกติอ่ะไอเราไม่ต้องเล็งมันจะเราไม่ต้องเล็งแค่เราเดินไปเจอแล้วมันจะหันเลย ไม่จำเป็นต้องยิงอ่ะประมาณนี้อ่ะส่วนอันนี้ก็เป็นแน่นอนพอมีคนบอกโปรมันจะมีคนออกมาปกป้อง ซึ่งคนที่ออกมาปกป้องเนี่ยเขาเป็น pro player คนนี้ ซึ่งขอโทษจริงๆผมไม่รู้จัก แล้วเขาก็แต่เขาอะพูดประมาณว่า เออ ไอ้ที่ริบลี่ทำเนี่ย มันธรรมดามากเลยนะ คือถ้าเกิดว่าคุณเนี่ย แบบใช้เวลาฝึกทั้งสี่พันห้าพันชั่วโมงอะยังไงก็ทำได้เนี่ยเดี๋ยวผมทำให้ดู
Enough practice can snap like that.
Then you just practice that for five hours a day for
นี่เขาก็โชว์ให้ดูว่าเนี่ยมันง่ายๆมากเลย อ่า แล้วคนในคลิปเขาก็บอกว่า โอเค มันเป็นเรื่องจริงที่ถ้าฝึก สามพัน สี่พัน ชั่วโมงก็โปรได้ ก็ก็ก็เก่งจริง แต่มันมีคนที่ฝึก สามพัน สี่พัน ชั่วโมงแล้วโปรไหม มี แล้วคนนั้นคือใคร คนนั้นคือชิมมี่ครับ ชิมมี่หรือว่าคนที่เราพูดถึงตอนต้นเกมนั่นเองว่า เออเขาใช้โปรเพื่อทำคลิปนะ คนนี้เขาก็เล่นมา สามพัน ชั่วโมงแล้วนะ นี่คนนี้คนนี้ชิมมี่ คนนี้ก็ใช้เขาพูดประมาณนี้
Of him are simply misguided.
อ่า ตัดไปเรื่อง ประเด็น pro player นะ
Over the past six months, I've
ซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่นะว่าเขาจะเชื่อหรือไม่เชื่อว่าโปรหรือไม่โปร
been investigating self-driving cars, but apply
แล้ว อ่า อันนี้ช็อตเด็ดของคลิปนี้ ตัวของเจ้าของคลิป Call of Shame เนี่ยเขาก็พูดประมาณว่า โอเค เดี๋ยวจะพิสูจน์ให้ดู เขาก็เลยเหมือนทำเป็นเอกสารชิ้นหนึ่งแล้วก็งานวิจัยชิ้นหนึ่งขึ้นมา แล้วก็ผลงานชิ้นหนึ่งเป็นผลงานในการตรวจจับว่าไอ้ภาพที่เราเห็นในหน้าจอเนี่ย มันมีอะไรเคลื่อนไหวผิดปกติไหม เช่นสะบัดกล้องกี่วิ ใช้เวลากี่วิในการสะบัดกล้อง ก็คือ เขามี research อ่าแล้วก็มีหลักฐานว่าโอเค มันจะประมาณนี้
Uses
ซึ่งผมพูดจริงๆว่าการทำงานของมันอ่ะมันน่าจะประมาณว่า
game with
โอเค ถ้าเห็นศัตรูแล้วอ่ะสะบัดกล้องไปทางเนี้ย มันเกินมนุษย์ไหม ก็คือใช้ตัวของ เอ ไอ ที่เขาทำเนี่ย แต่ย้ำอีกรอบนะ เป็น เอ ไอ ที่เขาทำขึ้นมา ซึ่งถามว่ามีความน่าเชื่อถือไหม ไอตัวของ Call of Shame ในคลิปเนี่ยเขาก็พูดประมาณว่า เออ เนี่ยเดี๋ยวผมทำให้ดูนะ เขาก็ เอ่ออารมณ์เหมือนเปิดคลิปหลาย ๆ คลิปที่เป็นคนใช้โปรแกรมโปรจริงๆ อ่ะอย่างคลิปนี้ก็
Boxes.
เป็นคนใช้โปรแกรมช่วยเล่นแล้วเขาก็ test ให้ดูว่าเออเนี่ยเห็นไหมมันได้ผลนะ
This data is recorded, patterned, and processed through dedicated data nodes,
เห็นไหมตรงนี้เนี่ย มันขึ้นเลยว่าชีสแล้วก็ผิดปกติ
building a signature of behavior that separates human play,
อย่างนี้ อ่าแล้วเขาก็ test หลาย ๆ คลิปให้ดูว่า
creating its own bounding boxes on top of the cheat visual.
มัน ถ้ามันใช้ได้มันจะเป็นยังไงอ่ะประมาณนี้นะ
Engineered to mimic human.
อ่า แล้วเขาก็เอามาใช้กับเอ่อ
Riley defenders from that strange Leslie
ไลลี่กับชิมมี่ อ่านี่เทียบให้ดูว่าสองคนเนี่ยลิสลี่กับชิมมี่ที่เป็นเพื่อนกันเนี่ยเขาโปรเขาเป็นไม่ใช่โปรเขาเป็นเพื่อนกัน แล้วเขาก็จะตั้งทฤษฎีว่า เออ มันมีโอกาสไหมที่จะโปร เพราะว่าสองคนเนี่ยอยู่ใน community เดียวกัน ที่เป็นการใช้โปรแกรมช่วยเล่น ประมาณนี้
created,
อ่าแล้ว
but the
ไอ้คำถามที่ว่ารู้ได้ไงว่าอยู่ใน community ที่ใช้โปรแกรมช่วยเล่น อ่านี่เขาเดี๋ยวนะ มันน่าจะมันอยู่ตอนท้ายๆครับ คือว่า อ่า อันนี้ผมหาไม่เจอเลยแฮะ คุณน่าจะต้องมาดูในคลิปประมาณว่า มีมีคนอ้างนะครับว่าเป็นคน มีคนอ้างว่าเป็นคนใช้โปร เอ้ย เป็นผู้พัฒนาโปร แล้วเขาบอกว่าเขาเนี่ยทำโปร แล้วลิปลี่เนี่ยใช้จริง แต่ย้ำอีกรอบเป็นคำกล่าวอ้างเฉยๆ ว่าเขาเป็นผู้พัฒนาแล้วมีคนแล้วลิปลี่เนี่ยใช้
Members caught cheating, ignored.
จริง
The fact
อ่าอันนี้เป็นเอ่อโพสต์ทวิตนะของทีม อี เอ็กซ์ อี นะ อ่า อันนี้น่าจะเป็นโพสต์ขำๆนะก็คือว่าทุกคนเนี่ยคิดว่าทีม อี เอ็กซ์ อี เนี่ยเป็นแต่ทีมที่ใช้โปรแกรมช่วยเล่นนั้นเราจะเอามาปะทะกับอินเทอร์เน็ตทั้งหมดเลย อ่า ประมาณนี้เอาจริงก็มีอีกประเด็นหนึ่งนะ
As the radical
อ่า แล้วพอมันโปรเนี่ย คนในทวิตเตอร์ก็ออกมา ปกป้องนะว่าเออลิปลี่ไม่ได้โปร
for the cat
แต่ที่คนเขาว่ากันน่ะ ไอ้พวกเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยว คือเขาจะเบี่ยงประเด็นว่าเอาเอ่อ transgender มาเป็นข้ออ้างในการที่แบบว่า เออโจมตีลิปลี่เนี่ย เพราะว่าอยากโจมตี transgender ไม่ได้อยากโจมตีเอ่อตัวของโปร ประมาณนั้นเหมือนจะเอ่อ red herring ประมาณนั้น ก็คือเอาประเด็นย่อยมาเป็นประเด็นหลักในการพูดประมาณนั้นนะครับ อ่า อันนี้ก็ทำให้ดูนะ อ่า อันนี้เป็นส่วนของ pro player อีกคนหนึ่งที่พูดแบบที่ผมพูดเมื่อกี้คือ พวกเองอ่ะไม่สนใจหรอกนะว่าลิปลี่อ่ะโปรหรือไม่โปรแต่เองอ่ะอยากจะด่าลิปลี่อยู่แล้วเพราะลิปลี่อ่ะเป็น transgender ใช่ไหม ประมาณนี้
he said so, and everything three.
Their defense, and it
อ่า อันนี้ก็เป็น Ripley ออกมาโพสต์เหมือน โพสต์ตัดพ้อประมาณว่า เอ่อ มี pro player มากมายเนี่ยบอกว่าเราอ่ะไม่ได้โปรนะ แต่ทำไมมีผู้คนในอินเทอร์เน็ตหลายๆคนบอกว่าเราโปรนะ ก็ประมาณนี้ อันนี้ก็โดนแบนนะริปลี่โดนแบน โดนแบนเจ็ดวันข้อหาโกงในเกมออนไลน์นะ ประมาณนี้ อ่า ซึ่งถามว่าจุดจบเป็นยังไงนะตอนนี้ผมว่าน่าจะโดนแบนแล้วประมาณนั้น อ่า มีประเด็นอีกเรื่องนึงที่ไม่ได้พูดก็คืออันนี้ ในตอนที่ Ripley stream แล้วตัวของ Battlefield เนี่ยเปิดให้เล่น มีคนแคปหน้าจอเดสก์ท็อปตอนที่ Ripley เปิดไว้ ก็คือเป็น Valorant Login ซึ่งคำถามคำถามที่คนในคลิปถามนะของ Call of Shame ที่เขาถามเขาถามว่า เฮ้ยเดี๋ยวนะ ทำไมจะต้องมี Valorant Login อยู่ในหน้าจอด้วย เท่ากับว่าเองต้องเล่นหลายรหัสเหรอ อย่างนี้มันหมายความว่าเองโดนแบนหลายรหัสหรือเปล่า หรือว่ายังไง อ่า แต่อันนี้เขาพูดตอนต้นคลิปนะ แล้วผมไม่ได้พูดโทษที ใช่ เดี๋ยวผมพูดดูให้นะว่าพลาดตรงไหนหรือเปล่า ในชิมมี่นะ ก็คือเพื่อนที่โปร อ่า อันนี้ก็ pro player บอกว่า โอเค ฝึกแล้วก็ทำได้แล้ว พวกเองอ่ะ อ่อนแอเองที่ฝึกไม่ได้ประมาณนั้น แล้วอันนี้เขาก็แบบเปิดโหมด Berserk โอเค เดี๋ยวเปิดที่ทำให้ดู แล้วก็ใช้โปรแกรมในการพิสูจน์นะ ประมาณนั้น แล้วก็น่าจะหมดแล้วนะ โอเค อันนี้ อันนี้ไม่มีอะไรนะ เขาบอกว่าเขาโพสต์ใน Reddit แล้วเขาโดนแบน เพราะว่ามีคนบอกว่าโปร อันนี้เป็นรายชื่อของคนในโซเชียลมีเดียออนไลน์ที่มีชื่อเสียงนะ บอกว่าริปลี่เนี่ยไม่ได้โปรหรอก อ่า อ่า นี่นี่ผมเจอแล้ว ผมเจอแล้ว นี่นี่ไอ้ที่บอกว่า โอเค เราเป็นผู้พัฒนาโปรในอดีตนะ ก็คือเป็นคนที่เคยพัฒนาโปรมา แล้วริปลี่เนี่ยก็ใช้โปรที่ชื่อ อ่า aimbot อ่า ที่ผมบอก แล้วไอ้ส่วนของการตั้งค่าก็อยู่ที่ประมาณ เอฟ โอ วี สองถึงสี่ ประมาณนั้น อ่า ประมาณนี้ อันนี้เป็นการบอกเลยว่า แต่ผมไม่รู้ว่าเขาใช้จริงหรือเปล่า ประมาณนั้น เป็นเหมือนความกล่าวอ้างเฉยๆ อ่า อันนี้ก็เป็น
Six developers to virtue signal for the Catgirl dude. We all compared Riley's footage to Shin.
อ่า อันนี้น่าสนใจ ตามนี้เลย คนนี้เขาบอกเขาเป็น เขากล่าว เขากล่าวว่าเขาเป็นผู้พัฒนา บี เอฟ หก ก็คือ Battlefield หก แล้ว Ripley เนี่ยไม่ได้โกง อืม
Developers to virtue We A I anti-cheat software and it found him guilty. So, and everyone's saying he is mentality of I
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ย พูดจริงๆว่าแล้วแต่คนจะคิดแต่นะว่าจะคิดไปทางไหน ใช่สำหรับผมแล้วก็ ก็เหมือนจะโปรแล้วแหละ แต่ถ้ามีหลักฐานมาหักล้างแล้วริบลี่บริสุทธิ์จริงก็น่าจะดี แบบว่าคุยกันด้วยเหตุผลน่ะ ใช่ แต่ตอนนี้หลักฐานมันมีอยู่ที่ว่า Call of Shame เขาเอาคลิปมาไอเนี่ยนะ เออแล้วอันนี้อันนี้ผมไม่รู้ว่ามีหลักฐานไหมแต่ผมเห็นคอมเมนต์ที่ผ่านๆเขาบอกว่าริบลี่เนี่ยเคยโดนแบนในอดีตด้วย แล้วก็มาดูในคลิปของครัวเอส
Use them once like they always
Asmongold นะเหมือนประมาณช่วงเนี้ย
sets are full.
ที่ตัว Call of Shame อ่ะบอกว่าริบลี่อ่ะเคยโดนแบนในอดีตมาก่อนประมาณนั้น อ่าแล้ว Asmongold ก็บอกว่าเอ้ยเดี๋ยวนะเคยโดนแบนในอดีตเอ้ยอย่างนี้มันก็มีโอกาสที่แบบไอ้เจ้าริบลี่เนี่ยจะจะจะใช้โปรเยอะขึ้นใช่ไหมก็ผมก็ว่าก็ก็น่าจะเห็นด้วยนะ เพราะว่าอดีตเคยเป็นยังไงก็ แต่มันก็ไม่ใช่ว่าเขาจะโปรไง ซึ่งสำหรับผมก็ อืมคุณเราอยู่ฝั่งไหน ผมว่าผมอยู่ฝั่งที่ว่าริบลี่เขาน่าจะโปรนะ ใช่ แต่ผมไม่อะไรนะ ถ้าเกิดว่าอยู่มีหลักฐานผมว่าเขาไม่โปรก็ดีดีใจด้วย แบบคุณเก่งจริง แต่ว่าหลักฐานตอนเนี้ยมันค่อนข้างที่จะแบบว่าชัดเจน อีกอย่างหนึ่งคือริบลี่บอกว่าจะมาคุย แต่ผมไม่เห็นคลิปคุย <laughs> ที่ริบลี่จะมาบอกว่าตัวเองไม่ได้โปรผมไม่รู้ว่าอยู่ไหน ประมาณนี้นะ อ่า ก็แค่นี้แหละครับ